สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว เครื่องตัดหญ้านะครับ ผมสั่งจาก Shopee มานะ ในราคาประมาณ พันสี่สิบเก้าบาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะ แต่ว่าถ้าใครมีคอยก็ใช้คอยได้นะครับ <laughs> โอเค โอเคครับ ไปแกะกล่องกันเลย อ่ามาต่อกัน <laughs> หลังจากเปิดกล่องมาแล้วนะครับ ก็เจออุปกรณ์ดังต่อไปนี้ นี่ครับ ตัว ตัวที่จับนะ แล้วก็ นี่ พลาสติกกรอบนะครับ แล้วก็นี่ใบตัด ใบตัด ใบตัดนี้เป็นแบบ พลาสติกสาม แล้วก็ใบตัดเหล็กติดนะครับ แล้วก็มีนี่ตัวขัน แล้วก็นี่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี่เป็นแบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ max นะฮะ แล้วก็ สี่ แอมแปร์ ผมเลือกมาเพราะว่า มันน่าจะนานสุดนะ แต่เดี๋ยวเราต้องลองใช้ดู แล้วก็นี่ที่จับนะครับ แล้วก็นี่อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์เป็นแบบนี้ นี่ โอเค แล้วก็ อันนี้เป็นคู่มือการประกอบ นี่คือ ของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันก่อน อ่า ประกอบเรียบร้อยนะครับ นี่การประกอบจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เขาประกอบมาให้แล้วครับ ส่วนที่เราต้องใส่ก็คือตรงนี้ นี่นะฮะที่จับ อันนี้ยังหลวมๆอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลองปรับดูก่อน แล้วก็ตรงนี้ นี่นะครับ นี่แล้วก็แบต ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะมาอยู่ตรงนี้ก่อน เข้าใจว่ายังไม่ต้องชาร์จนะ เดี๋ยวจะลองดูเลย อ่า โอเค อ่า ภาพเต็มๆครับ โอเค เดี๋ยวไปลองกันเลย นะ นี่ครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวไปลองรันดูสภาพพื้นที่ก่อนนะครับ
ดูสภาพครับ
เมื่อกี้ผมลองดันแล้วนะ ก็ หมุนนะครับ แต่ยังด้วยความที่บอกใบมีดมันเป็นพลาสติกนะ เพราะฉะนั้นพอมันเจอปูนเจออะไรเงี้ย มันก็จะ <laughs> อยู่ในสภาวะ บิ่นง่ายไง นี่ บิ่นง่ายแบบนี้ครับ นี่ นี่คือเมื่อกี้ที่ลองไปหน่อยนึงแป๊บเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นระวัง สิ่งแข็งๆด้วยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวดูพื้นที่ก่อน นี่ของผมจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองตัดดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายภาพให้ดูอีกทีนึงนะ พอดีอยู่คนเดียวครับ ก็เลย ไม่รู้จะโชว์ภาพยังไงนะ เดี๋ยวดูผลลัพธ์เลยแล้วกัน อันนี้คือสภาพหลังจาก ไปลุยมาแล้วรอบแรกนะครับ แบตที่มาพร้อมกับ พร้อมกับ ตัวอุปกรณ์เลยนะครับ ผมเริ่ม ผมเริ่มถ่ายตอน หมายถึงว่าเริ่มตัดตอนประมาณห้าสิบสาม ได้ประมาณสิบนาทีนะครับ อ่าตอนนี้ สิบแปดศูนย์สาม นะ ก็ สิบนาที สำหรับแบตที่มันมาพร้อมกับอุปกรณ์นะ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูแล้วเดี๋ยวจะ มาลองกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ อันนี้คือสภาพของพื้นที่ที่เมื่อกี้ ตัดไปนะครับ ก็ <laughs> นี่นี่ได้ประมาณนี้สิบนาทีนะครับ ก็ก็เลี่ยมอยู่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวชาร์จแบตเต็มแล้วสักครึ่งชั่วโมงจนถึงหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจะมาลองใหม่นะ แต่วันนี้คงไม่ทันแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ละกัน โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ